พอดีอาวุโสมาทำ ภาพแผนผังเกี่ยวกับเรื่องของสังคตะกับอสังคตะ ก็เลยอยากให้พวกเราได้ทราบ ความสัมพันธ์กันตรงนี้ ในเรื่องของอันแรกลองดูซิอะไรอันแรก อันนี้เป็นสองฝั่งของ สังคตธรรมกับอสังคตะ สังคตธรรมเนี่ยก็คือ ธรรมชาติที่เป็นขันธ์ห้า พรหมโลก เทวโลกมนุษย์โลก นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพวกนี้ อยู่ใน สังคตธรรมทั้งหมดมีธรรมชาติอยู่5อย่าง พระศาสดาเคยบอกว่า มีอะไรที่เราหลงนอกเหนือจาก5ธรรมชาตินี้ไหม พระองค์บอกไม่มีนะมีแค่ขันธ์ห้า แต่นี้คุณสมบัติของขันธ์ห้าคืออะไรก็คือเกิดปรากฏ อุปาโทปัญญายติ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏทิฏฐสารยตตังปัญญายติ คุณสมบัติของอสังคตะ องค์บอกภิกษุทั้งหลายอสังคตะเนี่ย มีลักษณะอย่างไรก็คือ ใส่นะนะนะเข้าไปหมดคือใบ ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อม เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ โยมต้องชัดเจนในคุณสมบัติของสองฝั่งนี้ก่อน ในโลกธาตุเราเนี่ย โยมดูต้นไม้ภูเขาแม่น้ำคนสัตว์สิ่งของ นามธรรมในจิตเราเหมือนกันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆต่อไป สิ่งที่ควรทราบ พระองค์ได้ตรัสกับ พระอานนท์ว่า กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดี กฎแห่งความเสื่อมไปก็ดี กฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี ย่อมถูกบัญญัติอยู่แก่หมู่ธรรมเหล่าไหน พระอานนท์ตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระศาสดาบอกว่าถูกต้อง ดังนั้นที่เราเขียนกฎ3ตัวเมื่อกี้ว่า คือขันธ์ห้าก็คือมีคำตอบอยู่ในที่พระองค์ตอบอยู่แล้ว ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ก็คือยกพระสูตรมาสั้นๆตรงนี้ แต่จริงๆในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาจะ รับรองคำพูดของพระอานนท์ตรงนี้โดยการพูดทวนซ้ำคำพูดพระอานนท์ทั้งหมดบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วอานนท์กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี บัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมทั้ง5อย่างเหล่านี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องต่อไป พระสูตรนี้เราต้องทราบว่า ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เวลาเราย้อนเหตุปัจจัยเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเราย้อน เหมือนกับปฏิจจสมุปบาทคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย มันก็มีเหตุปัจจัยมาจากการเป็นอนัตตาอนัตตาก็มาจากทุกข์ทุกข์มาจากไม่เที่ยง ดังนั้นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยจึงมีลักษณะของความเป็นทุกข์คือแตกสลาย สิ่งใดที่แตกสลายเนี่ยสิ่งนั้นก็คือเป็นอนัตตา ตัวตนมันไม่ได้มีจริง สิ่งใดไม่ได้มีจริงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา อาจจะอยากให้เห็นเป็นภาพเช่นว่าเป็นแก้ว แก้วสักใบหนึ่งเนี่ย ขณะที่ มันเป็นแก้วอยู่ปกติแล้วมันก็เป็นทุกข์อนิจจังไม่เที่ยงเนี่ยเริ่มร้าว เป็นทุกข์ก็คือขณะที่มันแตกสลายไป เป็นอนัตตาความเป็นแก้วไม่ได้มีแล้ว แต่นี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยคือ เราหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังสังเกตสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นสิ่งเนี้ยตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปเนี่ย คนนั้นจะเกิดความเข้าใจ ว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน ซึ่งพระสูตรนี้จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่ พระองค์ยกเรื่องของการลากกิ่งไม้ใบไม้ ลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผา แล้วก็ถามสาวกว่ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึก บอกทำไมไม่รู้สึก สาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรา นั่นแสดงว่าผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน ก็จะ อุปมาให้ประมาณนี้ ต่อไป สิ่งที่ควรทราบก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แบบฟอร์มตัวนี้เราควรจะจำให้ได้ เพราะมันจะเป็นการเชื่อมธรรมะที่สำคัญ ระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะพระองค์เนี่ย จะเชื่อมไปสู่ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย โดยใช้แบบฟอร์มคำพูดตัวนี้ โดยพระองค์จะดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเข้าไป ดึงอิทัปปัจจยตาออก แล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราทุกขาเข้าไป ดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพธัมมานัตตาเข้าไป ซึ่งเราต้องทราบว่าแบบฟอร์มคำพูดตัวนี้หรือการอธิบายตัวนี้ เป็นการอธิบายธรรมะ ที่เป็นปฏิจจะคือขันธ์ห้า หรือสังขตธรรม อันนี้ ให้เราเห็นว่าที่พระองค์ตรัสเมื่อกี้นี้ พระองค์จะตรัสเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็ดึงเอาอิทัปปัจจยตาออกในบรรทัดสุดท้ายแล้วใส่คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงลงไป แบบฟอร์มคำพูดที่สองก็เหมือนกันตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพสังขาราทุกขา ดึงอิทัปปัจจยตาออกเห็นไหม พระองค์ตรัสเหมือนกันเหมือนเดิมใส่คำว่าสัพเพธัมมานัตตาเข้าไป แบบฟอร์มคำพูดเดิมเป๊ะ นี่คือลักษณะการเชื่อมธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้นถ้าเราจำพระสูตรแต่ละพระสูตรได้เราจะรู้อ๋อพระเจ้าดึงตรงนี้ออกใส่ตรงนี้เข้าไปดึงตรงนี้ออกนิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไป ธรรมะนี้เป็นกลุ่มใดสังคตะไม่ใช่อสังคตะ ตอนนี้ในสภาวะของนิพพานหรืออสังคตะ ลงบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม หรือดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่อาจตั้งอยู่ได้ไม่อาจแทรกเข้าไปอยู่ได้ไม่อาจหยั่งลงได้ แล้วแต่สำนวนการแปลความยาวสั้นเล็กใหญ่งามไม่งามไม่มีในนั้น นามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นนามและรูปไม่มี ดังนั้นในสายปฏิจจ์ที่บอกนามรูปเนี่ยไม่มี นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณวิญญาณก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มี อันนี้คือ ปฏิปทาให้ถึง ปฏิปทา เพิกถอนความสำคัญมั่นหมาย ลองไปดูปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเนี่ย พระองค์ใช้ตั้งแต่ปุถุชนได้ ใช้ตัวนี้ได้ คือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะ ไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะนั้นไม่สำคัญมั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะนั้นว่าของเรา ปฏิปทาตัวนี้ใช้ในการไม่ยึดนิพพาน ดังนั้นพระองค์ไม่ได้ใช้อนัตตา มาเพื่อการไม่ยึดนิพพาน เพราะอนัตตามาจากสิ่งที่เป็นทุกข์ ทุกข์มาจากสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงมาจากสิ่งที่มีการเกิดปรากฏ แต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มี อนัตตามีไม่ได้ เมื่ออนัตตามีไม่ได้แต่นิพพานก็ยึดไม่ได้ ใช้อะไรพระองค์ใช้ปฏิปทาตัวนี้ ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน พระองค์เปลี่ยนคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะมาเป็นคำว่านิพพาน keyword ของ ปฏิปทาตัวนี้ ซึ่งในโดยความเป็นว่าของเรา ที่จะใช้ซ้ำเหมือนกัน สิ่งที่เปลี่ยนก็คือคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะ จะเปลี่ยนเป็นนิพพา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 นทั้งหมด นี่คือการไม่ยึดนิพพานใช้ปฏิปทาตัวนี้ ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพาน โดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา สุดท้ายคือไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ตัวการไม่ยึดนิพพานเนี่ย อันแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงสี่บรรทัดแรก ต่อมาก็คือเรื่องของไม่เพลินอย่างยิ่งในนิพพานก็คือการละนันทิ เห็นไหมว่าการละนันทิเนี่ยใช้ไปยันนิพพานเลย ตัวที่สามเราจะสังเกตเห็น ในข้อ02เนี่ยโดยความเป็นนิพพานกับ ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราเนี่ย มันไปซ้ำกับอะไร มันไปซ้ำกับปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ไปดูปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะ เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ลองกลับไปดูภาพเดิม เห็นไหม ปฏิปทาตัวนี้ถูกดึงมาใช้ในการไม่ยึดนิพพานเนี่ย ซ้ำกับการเพิกถอนปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายอยู่สองตัว ก็คือไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ทำไมไม่ดึงคำว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามา เพราะว่านิพพานไม่ปรากฏการเกิดพระองค์ดึงตรงนี้ออกอันเดียวเห็นไหม เห็นพระเจ้าไหมคมไหม เพราะนั้น โยมต้องจำพระสูตรนี้แล้วโยมจะเห็นโอ้โหสุดยอดมากพระเจ้าเนี่ยดึงตรงนี้นิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปอันไหนใช่ใส่เข้าไป ดังนั้น ในการไม่ยึดนิพพานน่ะจึงใช้1 2 3 3พระสูตรรวมกัน3ปฏิปทารวมกัน เพิกถอนความสำคัญมั่นหมาย4แง่มุม ดับไม่เหลือสักกายะดึงมา2ละนันทิดึงมา1นั้น ให้สังเกตว่าทำไมดึง ปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะมาแค่2เพราะว่าตัวที่3เนี่ย เอามาใช้ไม่ได้ เพราะนิพพานไม่ปรากฏการเกิด นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตาจึงพูดไม่ได้เพราะอัตตามีเฉพาะเกิดปรากฏ กับขันธ์ห้าแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเห็นนะ คำพุทธเจ้าไม่ขัดแย้งกันเองสอดรับกันทั้งหมด ในนี้จะเห็นว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในนี้ ในการไม่ยึดนิพพานไม่มี ดังนั้นในพระไตรปิฎกที่เขาเขียนไว้ที่เป็นคำของสาวกภาษิต เขาจะเขียนว่านิพพานเป็นอนัตตาเยอะมาก แต่คำนี้ไม่มีในพุทธวจนะ และพระที่ไปศึกษาสาวกภาษิตก็จะพูดเหมือนกันนะว่านิพพานเป็นอนัตตาซึ่งจะพูดขัดกับพระศาสดา อันนี้ เราต้องใช้คำพระตถาคตล้วนๆจริงๆเราจะเห็น ชัดเจนว่าพระองค์ดึงตรงไหนออกใส่ตรงไหนเข้าไป เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะและตนกำลังหลง นั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมอันหมดจด นะ อันที่สองสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นหนทาง เป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด อันที่สามเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงที่เป็นอนัตตานะมันเป็นทุกข์ ที่ตนหลง มันเป็นทุกข์และถ้าบอกว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานเป็นทุกข์เหรอ นิพพานเป็นทุกข์ไม่ได้ นิพพานไม่มีทุกขัง เพราะเกิดไม่ปรากฏ เห็นนะ <laughs> ชัดเจนนะถ้ามีแต่คำพุทธเจ้าปุ๊บชัดเจนมาก ดังนั้นอนัตตาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เป็นทุกข์ พอบอกนิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นทุกข์นะมันทุกข์ไม่ได้นะเพราะทุกขังมาจากอนิจจังอนิจจังมาจากเกิดปรากฏ เห็นนะ เนี่ยคำแต่งใหม่มันมีผลเสียอย่างนี้ ยิ่งพอไปแต่งใหม่ในธรรมะชั้นลึกเนี่ยมันขัดกับคำพุทธเจ้านัวเนียไปหมดเลย นี่คือความไม่สัพพัญญูของสาวกที่ว่าเมื่อบัญญัติอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา นะอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่า ขอให้ศึกษาแต่คำของตถาคตเท่านั้น คำต่อคำพยางค์ต่อพยางค์ทุกคำและคำพุทธเจ้าจะเป๊ะมาก